เวียดนามยอมรับตามหลังไทยอยู่ไกล ชาวต่างชาติชูเมืองไทยเป็นผู้นำการท่องเที่ยว เวลามาเมืองไทย คนท้องถิ่นในประเทศไทยจะถามว่าคุณมาเที่ยวเมืองไทยกี่ครั้งแล้ว แต่เมื่อคุณมาเที่ยวที่เวียดนาม คนจะถามคุณว่า คุณมาเวียดนามครั้งแรกใช่ไหม เพราะมันมีความเป็นไปได้อย่างมาก ที่จะไม่กลับมาเที่ยวที่เวียดนามอีก หลังจากไปครั้งแรก สวัสดีครับ หลังจากที่เวียดนามประกาศตั้งเป้าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ แปด ล้านคน ซึ่งถือเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเวียดนาม หลังจากนั้นการท่องเที่ยวเวียดนามก็ถูกจับตามองโดยสื่อต่างๆจำนวนมาก โดยเฉพาะการเปรียบเทียบเรื่องการท่องเที่ยวของไทยและเวียดนาม ซึ่งสื่อใหญ่ๆอย่าง วี เอ็น Express ของเวียดนามก็หันมาเล่นข่าวการท่องเที่ยวของไทยและเวียดนามแทบจะทุกวัน วันนี้ผมจะหยิบยกหนึ่งข่าวที่ วี เอ็น Express ได้โพสต์ไว้โดยมีหัวข้อที่ชื่อว่าทำไมประเทศไทยถึงดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติได้มากกว่าเวียดนาม โดยโพสต์นี้นะครับก็ได้บอกว่า นโยบายวีซ่าที่เป็นมิตร และการบริการด้านความบันเทิงที่หลากหลาย ทำให้ประเทศไทยน่าดึงดูดกว่าเวียดนามในสายตาของนักท่องเที่ยวต่างชาติ แกรนท์วิลสัน วัย หกสิบเอ็ด ปี ชาวออสเตรเลียที่อาศัยอยู่ในเวียดนามเป็นเวลา หก ปี กล่าวว่าเขาได้เดินทางมาประเทศไทยมากกว่า สามสิบ ครั้ง แม้ว่าเวียดนามจะมีทัศนียภาพที่สวยงาม อาหารอร่อย และผู้คนเป็นมิตร แต่แกรนท์กล่าวว่าประเทศไทยมีการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวที่ดีกว่าเวียดนาม โดยเฉพาะคุณภาพการบริการด้านการท่องเที่ยวในประเทศไทย ศูนย์การค้าและตลาดกลางคืน มีความหลากหลาย เหมาะสำหรับชาวตะวันตกด้วยคุณภาพของสินค้าที่ดีกว่า ในประเทศไทยมีระบบขนส่งสาธารณะหลายรูปแบบ ได้แก่รถประจำทาง รถแท็กซี่ รถตุกๆ และรถสองแถว เพื่อบริการนักท่องเที่ยว แต่ในขณะเดียวกันในเวียดนาม แกรนรู้เพียงว่าต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรือรถประจำทางเท่านั้น ถ้าคุณบินมาลงสนามบินสุวรรณภูมิ นักท่องเที่ยวสามารถนั่งรถไฟราคา สามสิบห้า บาท หรือ หนึ่ง ดอลลาร์ เพื่อไปยังใจกลางเมืองกรุงเทพ หรือใช้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส หรือรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที เป็นสองวิธีที่สะดวกที่สุดในการเดินทางรอบเมืองหลวงของไทย ส่วนในเวียดนามนั้น การเดินทางด้วยรถสาธารณะยังมีข้อจำกัด แม้ว่ารถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกของเวียดนามในกรุงฮานอย จะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก็ล้มเหลวในการเชื่อมต่อสถานีท่องเที่ยวหลากหลายแห่งของเมือง รถใต้ดินสายแรกของนครโฮจิมินห์ซิตี้ ก็ยังไม่เริ่มให้บริการ เนื่องจากเกิดความล่าช้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แกรนท์กล่าวเพิ่มเติมว่า เวียดนามมีสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่ค่อนข้างแย่ ในขณะที่ไทยสร้างชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยวด้วยย่านโคมแดง หรือสถานบันเทิงในสถานที่ต่างๆ เช่นพัทยาและกรุงเทพ แกรนท์ยังกล่าวต่ออีกว่า เวียดนามมีภูมิประเทศทางธรรมชาติที่สวยงามกว่าประเทศไทย แต่การอนุรักษ์ในเวียดนามนั้นยังด้อยพัฒนา ในประเทศไทยคุณสามารถไปที่อุทยานแห่งชาติ และพบเห็นสัตว์ป่าอย่างเสือและช้างได้อย่างง่ายดาย ในเวียดนามเสือโคร่งก็แทบจะสูญพันธุ์ไปแล้ว และช้างป่าสามารถพบเห็นได้ในบางพื้นที่เท่านั้น ส่วนเลโอนี่ บล็อกเกอร์ท่องเที่ยวชาวเยอรมัน ที่เคยไปทั้งเวียดนามและไทย เห็นด้วยว่าประเทศไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติได้มากกว่าเวียดนาม เนื่องจากให้ประสบการณ์การเดินทางท่องเที่ยวที่หลากหลาย เช่น full moon party ปาร์ตี้ริมชายหาดตลอดทั้งคืน ซึ่งมีต้นกำเนิดที่หาดริ้นบนเกาะพะงัน เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แม้ว่าเวียดนามจะเปิดการท่องเที่ยวอีกครั้งก่อนหน้านี้ แต่เวียดนามก็สามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เพียง สามจุดห้า ล้านคนในปีที่แล้ว ซึ่งเป็นเพียงแค่หนึ่งในสี่ของตัวเลขที่ประเทศไทยทำได้ คือ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคน ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เวียดนามได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากเป็นประวัติการณ์ถึง สิบแปด ล้านคน และมีรายได้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์จากการท่องเที่ยว ซึ่งต่ำกว่าตัวเลขของไทยที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาถึง สามสิบเก้าจุดแปด ล้านคน และทำรายได้ถึง หกหมื่น ล้านดอลลาร์ เหงียนเทียนดัต ซี อี โอ ของบริษัทท่องเที่ยวในกรุงฮานอยกล่าวว่า เวียดนามตามหลังเพื่อนบ้านอย่างมากในด้านการพัฒนาการบริการด้านการท่องเที่ยว และรายได้จากการท่องเที่ยว สวรรค์ตากอากาศยอดนิยมของไทยอย่างภูเก็ตและพัทยา เต็มไปด้วยการแสดงด้านความบันเทิง และการแสดงด้านวัฒนธรรม เพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกทุกค่ำคืน แม้ว่ากรุงเทพจะไม่มีหาดทรายยาวเหมือนในยาจางดานัง หรือฟูกัวของเวียดนาม แต่เมืองหลวงแห่งนี้ก็มีสถานบันเทิงยามค่ำคืนมากมาย เช่นตลาดกลางคืน และถนนต่างๆ เช่นนานา และซอยคาวบอย ซึ่งมีผู้คนพลุกพล่านตั้งแต่เที่ยงคืน จนถึงเช้าตรู่ของทุกวัน ส่วนในฮานอย ถนนคนเดินจะเปิดเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์ และไม่มีกิจกรรมบันเทิงมากมายสำหรับชาวต่างชาติ วงในด้านการท่องเที่ยวกล่าวว่า นโยบายวีซ่าที่เป็นมิตร ทำให้ประเทศไทยเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกจำนวนมาก ที่ต้องการพักผ่อนระยะยาว ปัจจุบันประเทศไทยยกเว้นวีซ่าให้กว่า ห้าสิบ ประเทศ รวมทั้งสหรัฐอเมริกา และประเทศในแถบยุโรป สำหรับการพำนักไม่เกิน สี่สิบห้า วัน ปีที่แล้ว ประเทศไทยที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้เปิดตัววีซ่าพำนักระยะยาว ซึ่งอนุญาตให้ชาวต่างชาติพำนักอยู่ในประเทศไทยได้นานถึง สิบ ปี โดยสามารถเดินทางเข้าออกได้หลายครั้ง ฟาร์มฮองลอง ผู้เชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยวแห่งมหาวิทยาลัยสังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ฮานอยกล่าวว่า ไทยและเวียดนามมีลักษณะทางภูมิศาสตร์ และวัฒนธรรมร่วมกันหลายประการ แต่แนวทางการท่องเที่ยวที่ผ่านมาได้สร้างความแตกต่างให้กับทั้งสองประเทศ ในขณะที่หลายประเทศทั่วโลกยังคงต่อสู้กับวิกฤตโรคระบาดในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เปิดการท่องเที่ยวอีกครั้ง ด้วยโครงการ ภูเก็ต Tourism Sandbox ซึ่งผ่อนคลายการกักกัน และข้อจำกัดโรคโควิดสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ จากสถิติที่งานเวียดนาม Tourism Summit สองพันสิบแปด นักท่องเที่ยวต่างชาติใช้เวลาเฉลี่ย เก้า วัน ในการท่องเที่ยวที่เวียดนามและในประเทศไทย อย่างไรก็ตาม การใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่อวันในประเทศไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ต่อคน ในขณะที่ตัวเลขในเวียดนามอยู่ที่ เก้าสิบหก ดอลลาร์เท่านั้น ส่วนในปีนี้เวียดนามได้ตั้งเป้าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติถึง แปด ล้านคน เนื่องจากรัฐบาลเริ่มหาทางฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ในขณะที่ไทยตั้งเป้าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติของปีนี้ที่ สามสิบ ล้านคน หลังจากที่ข่าวนี้โพสต์ไปนะครับ ก็มีคนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น ทั้งชาวต่างชาติที่เคยไปเที่ยว และเคยอาศัยอยู่ที่เวียดนามและไทย รวมถึงชาวเวียดนามด้วย เราไปฟังกันว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ ความคิดเห็นแรกเป็นของชาวต่างชาตินะครับ โดยเขากล่าวว่า ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้น แต่ชาวเวียดนามก็ชอบที่จะมาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นจำนวนมาก เพื่อนร่วมงานของฉันมักแสดงความคิดเห็นว่า เขารู้สึกผิดหวังเพียงใดเมื่อกลับมาที่เวียดนาม หลังจากที่เห็นว่าประเทศไทยพัฒนาไปมากเมื่อเทียบกับที่นี่ หลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ โดยเขากล่าวว่า คุณพูดว่าประเทศไทยพัฒนาไปไกลมาก อย่างนั้นหรอ พูดบ้าอะไรเนี่ย เวียดนามมีเศรษฐกิจที่พัฒนาเร็วที่สุดเป็นเวลา สาม ปีติดต่อกัน และเป็นเจ้าแห่งภูมิภาค อัตราการพัฒนาที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปัจจุบันนั้นน่าทึ่ง และแทบไม่มีที่ใดในโลกที่เปรียบเทียบได้ ประเทศไทยมีจุดเริ่มต้นมาหลายทศวรรษ แต่ก็ยังคงล้าหลังอยู่ เวียดนามอาจทำการท่องเที่ยวได้ไม่ดีเท่าไทย แต่มันก็ไม่จำเป็น เพราะอุตสาหกรรมอื่นๆของเวียดนามก็ขับเคลื่อนการพัฒนาได้เช่นกัน ถึงแม้ว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมีขนาดเล็ก และฉันหวังว่ามันจะยังคงเป็นอย่างนั้นต่อไป เพราะไม่มีประเทศที่พัฒนาแล้วที่ไหนหรอก ที่เอาแต่พึ่งพาแค่การท่องเที่ยว แล้วก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบความคิดเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยเขากล่าวว่า ตัวเลขทางเศรษฐกิจไม่ได้ทำให้นักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ทางหลวง สิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐาน การคมนาคมที่มีคุณภาพ ทำให้ประเทศดูเป็นมิตรกับการท่องเที่ยว ซึ่งประเทศไทยดีกว่าประเทศอื่นๆในเอเชียมาก เราต้องยอมรับมัน แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกคนเข้ามาเสริมนะครับ โดยเขากล่าวว่า คุณเคยไปกรุงเทพไหม โครงสร้างพื้นฐานของที่นั่น ทำให้ไซง่อนดูเหมือนบ้านนอกไปเลย แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกคนเข้ามาเสริมนะครับ โดยเขากล่าวว่า อุตสาหกรรมอื่นๆในเวียดนามที่คุณว่ามา จริงๆแล้ว ซัมซุง Apple Nike มาที่นี่เพียงเพราะฐานเงินเดือนคนทำงานในเวียดนามมันราคาถูกมาก การทำธุรกิจที่ง่ายกว่าด้วยการคอร์รัปชันกับรัฐบาลเวียดนามเนี่ยนะ และก็มีชาวเวียดนามอีกคนเข้ามาเสริมนะครับ โดยเขาพูดว่า ในแง่ของอุตสาหกรรมอื่นๆ ในที่นี้คือการผลิตรถยนต์ ประเทศไทยก็ทำได้ดีกว่าเวียดนามเช่นกัน อีกทั้งประเทศที่พัฒนาแล้ว เช่นสหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ และประเทศอื่นๆ ต่างก็เป็นเศรษฐกิจฐานบริการ และการท่องเที่ยวก็เป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจฐานบริการ ในประเทศที่พัฒนาแล้ว ส่วนใหญ่มักให้ความสำคัญกับการพัฒนาบริการมากกว่า และย้ายชิ้นส่วนการผลิตไปยังประเทศกำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนา นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมประเทศที่พัฒนาแล้วถึงมาลงทุนที่เวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวต่างชาตินะครับ ความคิดเห็นนี้จะค่อนข้างยาวนิดนึง โดยเขาพูดว่า แวบแรกเวียดนามดูเหมือนจะไม่สนใจเรื่องการท่องเที่ยว พวกเขาใช้ความพยายามน้อยมากในด้านนี้ คุณภาพของอาหารในเวียดนามแย่มาก เนื่องจากขาดความใส่ใจ และไม่ได้รับการศึกษาเกี่ยวกับมาตรฐานสุขอนามัยส่วนบุคคลและอาหาร สถานบันเทิงยามค่ำคืนในเวียดนามนั้นแย่มาก จะได้รับการปรับปรุงต่อเมื่อมีชาวต่างชาติ เปิดบาร์ที่ไหนสักแห่ง บาร์ในเวียดนามมาถึงจุดที่น่าอึดอัดและไม่น่าพิสมัย ด้วยเสียงเพลงที่ดังเกินไป เสียงดังยังไม่พอ ยังจะให้นั่งเก้าอี้เด็กเล็กๆเบียดกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆอีกด้วย ที่เลวร้ายที่สุดคือมุมมองของคนเวียดนามที่ยึดมั่นว่า เวียดนามดีที่สุดในโลกสำหรับทุกสิ่ง ส่วนประเทศไทยใช้แนวทางเชิงปฏิบัติและก้าวหน้ามากขึ้น โดยมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่นักท่องเที่ยวต้องการ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และมีกิจกรรมมากมายไม่รู้จบในประเทศไทย ที่รับประกันได้ว่าพวกเขาจะนำหน้าในวงการนี้ ส่วนเวียดนามไม่สนใจเรื่องการท่องเที่ยว สนใจแต่จะกีดกันชาวต่างชาติด้วยกฎหมายข้อบังคับที่ไร้สาระในทุกแง่มุมของชีวิต และนโยบายวีซ่าที่โหดร้ายเป็นอย่างมาก เราต่างเห็นโพสต์เหล่านี้เป็นประจำ แต่มันจะเป็นแบบนี้ไปจนกว่าเวียดนาม จะพร้อมที่จะเริ่มคิดถึงเรื่องความต้องการของนักท่องเที่ยว โดยทั่วไปที่คนชอบไปเที่ยวที่เมืองไทย เพราะมันสนุกจริงๆ และที่นั่นก็ไม่มีบาร์คาราโอเกะที่นับไม่ถ้วน ที่เสียงดัง รบกวนการนอนหลับของทุกคนในตอนตีหนึ่ง และเรื่องความแตกต่างก็เป็นเรื่องที่รับไม่ได้ในเวียดนามเช่นกัน ดังนั้นทุกอย่างจะถูกก๊อปปี้ต่อๆกันไป ทุกอย่างมีความเหมือนกัน ตั้งแต่บาร์ไปจนถึงร้านอาหาร ไปจนถึงสถาปัตยกรรม ถึงแม้ว่าเรื่องความคิดสร้างสรรค์ เป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับการท่องเที่ยวก็ตาม และมันก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ จนกว่าพวกเขาจะเห็นประเทศไทยประสบความสำเร็จอย่างมากเหนือเวียดนามผ่านการท่องเที่ยว เวียดนามเป็นสังคมที่มีปฏิกิริยาโต้ตอบที่ไม่ใช่เชิงรุก ดังนั้นกว่าจะทำอะไรสำเร็จสักอย่างในเวียดนาม คนก็รอจนเบื่อไปแล้ว สุดท้าย เวียดนามที่ไม่สนใจนักท่องเที่ยว หรือการท่องเที่ยวโดยทั่วไป นักท่องเที่ยวก็จะได้รับประสบการณ์แย่ๆ ดังนั้นทุกคนก็จะไปเที่ยวประเทศไทยกันหมด แล้วก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ โดยเขาก็บอกว่า ที่บอกว่าไทยนำหน้าไปแล้ว เรื่องกัญชาหรือเรื่องโสเภณีล่ะ และเจ้าของความคิดเห็นชาวต่างชาติก็เข้ามาตอบว่า ฉันหมายถึงทุกเรื่องทุกแง่ในเรื่องการท่องเที่ยว และจะบอกให้นะ เรื่องการค้าบริการที่เวียดนามก็มีทุกที่ ทุกร้านคาราโอเกะ ทุกร้านนวด ฉันไม่เข้าใจว่าคุณจะสื่อถึงอะไร แล้วทำไมคุณถึงพูดเรื่องการค้าบริการ ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะ ที่จะสนใจเรื่องแบบนั้น ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวเวียดนามนะครับ เขากล่าวว่า ก็เพราะห้องน้ำในประเทศไทยไม่สกปรกเท่าเวียดนาม ผู้คนละโมบโลภมากเกินไปในเวียดนาม ชอบชาร์จราคานักท่องเที่ยวแพงๆ ทั้งที่ไม่มีอะไรพิเศษ ชาวต่างชาติคนต่อมาได้ให้ความเห็นว่า ชาวเวียดนามหลายคนที่นี่ มัวแต่มุ่งเน้นไปที่จำนวนเงินที่เขาจะได้รับจากนักท่องเที่ยว พวกเขาโลภและมีวิสัยทัศน์ที่แคบมาก คุณรู้ไหมว่าการท่องเที่ยวเวียดนามมีการหลอกลวงต้มตุ๋นนักท่องเที่ยวที่เยอะเกินไป และนโยบายวีซ่าก็แย่มาก ดังนั้นอย่าแปลกใจถ้านักท่องเที่ยวไม่ต้องการกลับมา ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวสิงคโปร์นะครับ โดยเขากล่าวว่า ไม่ใช่แค่นโยบาย การท่องเที่ยวและการบริการของไทยก็ยังก้าวไกลกว่าเวียดนาม ในเวียดนามการท่องเที่ยวยุ่งเหยิง และไม่เชื่อมโยงกันในการเดินทางระหว่างจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง การคมนาคมที่ยังมีปัญหา เวียดนามจำเป็นต้องรีบแก้ไข และให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือ และชี้นำการท่องเที่ยวให้ไปในทางที่ถูกต้อง ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวเวียดนามนะครับ โดยเขากล่าวว่า หากเรามีนโยบายวีซ่าที่เป็นมิตร เวียดนามจะเป็นตัวเลือกแรกสำหรับนักท่องเที่ยวเลยทีเดียว ความคิดต่อมาเป็นของชาวเวียดนามนะครับ โดยเขากล่าวว่า นโยบายและกฎหมายในอุตสาหกรรมการบริการ ถ้ามันง่ายและเปิดกว้างกว่านี้ ศักยภาพในการให้บริการก็จะดีกว่านี้ ที่เวียดนามมีกฎห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ ห้ามค้าประเวณีและอีกหลายๆอย่าง ส่วนในไทยก็ผ่อนปรนเรื่องกฎหมาย เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว เพราะการท่องเที่ยวคือความบันเทิง บริการดีย่อมมีลูกค้า ความคิดต่อมาเป็นของชาวต่างชาตินะครับ โดยเขากล่าวว่า อ้อช่วยพัฒนาสนามบินที่เวียดนาม ให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมด้วย นักท่องเที่ยวจะได้ไม่ต้องต่อคิวนานเป็นชั่วโมง แล้วก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ โดยเขาบอกว่า ใช่เลย หลายครั้งที่ฉันต้องรอถึงสองชั่วโมง กว่าจะไปถึงหน้าเคาน์เตอร์ของเจ้าหน้าที่ศุลกากรขาแทบหัก และฉันเป็นคนเวียดนามที่มีหนังสือเดินทางเวียดนามด้วยนะ มันน่าเศร้ามาก ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวเวียดนาม โดยเขากล่าวว่า ประเทศไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวมากกว่าเวียดนามนั้นมีหลายสาเหตุ อย่างไรก็ตาม ฉันเชื่อว่าคนไทยได้รับการศึกษาให้ต้อนรับนักท่องเที่ยว ไม่หลอกลวงนักท่องเที่ยว รัฐบาลเวียดนามสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพ พวกเขาควรไปประเทศไทยเพื่อเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นซะ เวลามาเมืองไทย คนท้องถิ่นในประเทศไทยจะถามว่า คุณมาเที่ยวเมืองไทยกี่ครั้งแล้ว แต่เมื่อคุณมาเที่ยวที่เวียดนาม คนจะถามคุณว่า คุณมาเวียดนามครั้งแรกใช่ไหม เพราะมันมีความเป็นไปได้อย่างมาก ที่จะไม่กลับมาเที่ยวที่เวียดนามอีก หลังจากไปครั้งแรก ความคิดต่อไปเป็นชาวต่างชาตินะครับ โดยเขากล่าวว่า บางทีเวียดนามอาจกำลังรออาคารผู้โดยสารสนามบินแห่งใหม่ สนามบินในโฮจิมินห์นั้นแน่นตลอดทั้งสองแห่ง และมันก็มีแถวยาวเสมอเมื่อฉันไป แต่ฉันสังเกตเห็นว่าคนที่นั่นส่วนใหญ่มีแต่ชาวเวียดนาม ทั้งขาเข้าและขาออก แล้วก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ โดยเขาบอกว่า ในฐานะของชาวเวียดนาม ฉันรอมาเป็นชาติแล้วณจุดนี้ ฉันไม่หวังที่จะได้เห็นมันในชาตินี้แล้ว ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวต่างชาตินะครับ โดยเขากล่าวว่า เวียดนามอาหารอร่อยกว่าและถูกกว่า ฉันเลือกที่จะมาเที่ยวเวียดนามมากกว่าไทย และก็มีชาวต่างชาติเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ โดยเขาบอกว่า คุณเมาหรือเปล่าที่เอาเวียดนามมาเปรียบเทียบกับไทย มันแปลกมากเลยนะที่บอกว่าอาหารเวียดนามดีกว่าอาหารไทย ความคิดต่อมาเป็นของชาวต่างชาตินะครับ โดยเขาบอกว่า ฉันสามารถบอกเหตุผลมากมาย ว่าทำไมเมืองไทยถึงดึงดูดนักท่องเที่ยวมากกว่า อาหารดีกว่า ไทยมีตัวเลือกมากมายให้นักท่องเที่ยว ไทยมีชายหาดที่ดีกว่าและสะอาดกว่า ไทยมีการอนุรักษ์ป่าไม้ที่ดีกว่า ไทยมีการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าที่ดีกว่า ไทยมีการขนส่งที่ดีและปลอดภัยกว่า ไทยมีตัวเลือกมากมายให้กับนักท่องเที่ยว ไม่ใช่แค่แบบเปลือกๆ เหมือนเกาะฟูกัวกและดานัง ไทยมีนโยบายกัญชาที่ถูกกฎหมาย และยังมีอีกหลายอย่าง และมาถึงความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ เป็นของชาวต่างชาติ โดยเขากล่าวว่า ประเทศไทยนำหน้าเวียดนามเรื่องการท่องเที่ยวหลายปีแสง เวียดนามน้อยมากที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่จะกลับมาเที่ยวอีกครั้ง เพราะพวกเขาโดนหลอกลวงต้มตุ๋นครับ และนี่คือความคิดเห็นที่น่าสนใจบางส่วนของข่าวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ